รู้สึกว่าอยากลองวาดกะโหลกแพะ คือเคยลองวาดกะโหลกธรรมดา แล้วก็อยากลองวาดกะโหลกแพะก็เลยวาด แล้วก็ชอบลูกปัดอยู่แล้วก็เลยใส่ ส่วนดาบก็ไม่เคยวาดก็เลยลอง ก็ละแบบตั้งใจขึ้นละเอียดขึ้น เหมือนพยายามดูจุดที่มันเด่น แล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปอะไรเงี้ย มากขึ้น ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะหนูรู้สึกว่าตอนนี้ก็ลองหยิบจับอะไรที่มันดูสวยงามน่าสนใจมา แต่ว่าเหมือนตั้งเป้าไว้ว่าอยากแบบทำให้มันดูน่าสนใจและแปลกมากขึ้น ที่มันดูเป็นงานหนูมากกว่านี้อะไรเงี้ย เหมือนตอนนี้มันยังไม่ได้ดูแบบชัดเจนขนาดนั้น
อืม
ชื่อบีค่ะ ปกติบีจะดูจากลายที่ชอบค่ะ ก็คือชอบลายไหนก็เอานั้นเลย ตั้งใจจะให้มีงานสีตัวเดียวก็คือตัวที่เป็นผึ้ง
อ๋อ
แค่นั้นที่เหลือก็เป็นขาวดำก็คือเห็นลงเมื่อวาน แล้วก็จองแล้วก็มาวันนี้เลย ก็ดูดูมาบ้างค่ะ เพราะว่าตอนที่มาสักรอบแรกรอบสองก็คือเห็นน้องเขา แล้วก็ก็อยากลองแหละ แล้วก็พอดีตั้งใจจะสักแพะอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอพอดีก็เลยจองเลย เริ่มตามจริง ๆ ไม่ได้ตามเลยคือแฟนอะอยากมาสักที่นี่ แล้วก็ระหว่างรอก็ขี้เกียจมานั่งรอเฉยๆ
อ๋อ อืม
ก็เลยหาระหว่างรอก็เลยสักไปด้วยก็เลยมาสามที่แล้ว
หมดเลย <laughs>
<laughs> สามตำแหน่งแล้วที่ระหว่างรอ
มันง่ายขนาดนั้นเลย
<laughs> เฉยๆไม่ค่อยได้แบบสนใจคนอื่นเอาจริงๆบีมีรอยสักแรกตั้งแต่มสองแต่มันอยู่ตรงสะโพก อันนั้นก็คือแม่พาไปสักก็เลยแบบไม่ได้สนใจคนอื่นเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ งานสักตอนเนี้ยมันอิสระถึงขั้นพ่อแม่ไม่ว่านี่ก็ รู้สึกยังไงกับพัฒนาการของงานสักถึงขั้นแบบเออพ่อแม่ไม่ว่าหรือว่าเป็นเฉพาะบ้านเราหรือเปล่า
น่าจะใช่เพราะว่างานแรกที่บีสักก็คือแม่เป็นคนพาไปสัก และแม่ก็จ่ายตังค์ให้ด้วย
อืม
มีนิดนึงค่ะแต่ของแม่จะเป็นแบบพวกแบบห้าแถวพวกยันอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อ
คือเขาพาไปสักเพราะว่าอยากสัก เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ชอบให้เจาะหูเจาะปากหรือเจาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอขอสักเขาก็เลยพาไปสัก
ครับ
ก็ชอบอยากให้มันเต็มข้างนี้ไปก่อนแล้วก็ไม่อยากลงขาเอาจริงๆก็ยังไม่ได้ไปเดินไปดูเลยอะ
อ๋อ
<laughs> แต่ก็เห็นเห็นเห็นอยู่ก็ชอบก็ชอบตั้งแต่แบบแล้วแหละก็เลยแบบตรงนี้มันว่างอยู่ที่เดียวด้วยถ้าไม่เจ็บก็ไม่ใช่ก็เจ็บแหละแต่ว่าเช็ดเจ็บกว่า
ใช่ อ๋อ <laughs> เป็นเรื่องเจ็บ
<laughs>
พอใจระดับหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่ามันยังได้อีก อยากทำให้มันละเอียดมากขึ้น เพราะว่าหนูก็รู้ตัวอยู่ว่างานหนูมันขาดรายละเอียด เหมือนทำหยาบไปบางทีอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยตั้งเป้าว่าจะใส่รายละเอียดงานมากขึ้น ใส่ใส่ใจใน detail มากขึ้นอะไรเงี้ย